ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตน คำกล่าวนี้เป็นจริงเสมอในสมรภูมิชีวิต แต่กี่คนกันที่เข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้ง และกี่คนกันที่ยังคงวนเวียนอยู่ในวังวนของความผิดพลาดเดิมๆ โดยไม่เคยตระหนักว่ากำลังทำสิ่งที่คนฉลาดเลือกที่จะไม่ทำ การที่คนเราจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้นั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย หากปราศจากซึ่งความเข้าใจในตนเอง และโลกที่หมุนอยู่รอบข้าง เรามักจะเห็นคนจำนวนมาก หลงผิดไปกับความเชื่อที่ผิดๆ คิดว่าความสำเร็จคือโชคชะตา หรือความล้มเหลวคือเคราะห์กรรม ซึ่งความคิดเหล่านี้เองที่ปิดกั้นศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายในมนุษย์ทุกคน ประวัติศาสตร์จีนสอนเราเสมอว่า แม้แต่กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ก็ยังต้องพึ่งพาสติปัญญาและกลยุทธ์ในการปกครองอาณาจักร ไม่มีใครสามารถขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ ด้วยเพียงแค่ความหวังลมๆแล้งๆ หรือการรอคอยปาฏิหาริย์ที่ไม่มีวันมาถึง การเริ่มต้นทำความเข้าใจว่า สิ่งใดคือเรื่องที่คุณจะไม่มีวันเห็นคนฉลาดทำคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิต นี่คือจุดเริ่มต้นของการปลุกยักษ์ที่หลับไหลในตัวคุณให้ตื่นขึ้น การทำความเข้าใจในเรื่องนี้ไม่ใช่การเรียนรู้สิ่งที่ไม่ควรทำ แต่เป็นการสร้างรากฐานที่มั่นคง ให้กับชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง และความสำเร็จอย่างยั่งยืน คนฉลาดรู้ดีว่าการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คือการลงทุนในตนเอง ไม่ใช่แค่การศึกษาหาความรู้ แต่คือการฝึกฝนจิตใจให้เข้มแข็ง การเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่น และที่สำคัญที่สุด คือการไม่เดินซ้ำรอยเดิมที่เคยนำไปสู่ความล้มเหลว บทเรียนแรกที่จะได้เรียนรู้จากตำราพิชัยยุทธเล่มนี้คือ การรู้จักปฏิเสธสิ่งที่จะฉุดรั้งคุณลง และโอบรับสิ่งที่จะยกระดับคุณให้สูงขึ้น จงอย่าเป็นคนประเภทที่เห็นกำแพงแล้วท้อถอย แต่จงเป็นคนประเภทที่เห็นกำแพงแล้วหาวิธีปีนข้าม จงจำไว้ว่า โลกนี้ไม่มีทางตัน มีแต่คนที่ไม่ยอมไปต่อ เหล็กไม่ผ่านไฟจะไม่มีวันเป็นดาบ คนที่ไม่ผ่านปัญหาจะไม่มีวันสำเร็จ กี่ครั้งแล้วที่คุณยอมแพ้ต่อปัญหาเล็กน้อย กี่ครั้งแล้วที่คุณหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง เพียงเพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับความยากลำบาก คนฉลาดรู้ดีว่าการหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ใช่การแก้ปัญหา แต่เป็นการสะสมปัญหาไว้รอวันปะทุ จงพิจารณาเหล็กกล้าที่ต้องผ่านการหลอมรวมด้วยความร้อนอันแสนสาหัส ผ่านการทุบตีซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงจะกลายเป็นดาบที่คมกริบและแกร่งกล้า ชีวิตของมนุษย์ก็เช่นกัน ปัญหาคือไฟที่หลอมรวมเรา ความยากลำบากคือค้อนที่ทุบตีเราให้เป็นรูปเป็นร่าง ถ้าคุณไม่กล้าเผชิญหน้ากับไฟ คุณก็จะเป็นเพียงเหล็กธรรมดา ไม่ใช่ดาบที่จะฟันฝ่าอุปสรรคได้ คนฉลาดไม่กลัวความล้มเหลว แต่พวกเขากลัวที่จะไม่เรียนรู้จากความล้มเหลว พวกเขามองว่าทุกความผิดพลาดคือบทเรียนอันล้ำค่าที่สอนให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น ลองนึกถึงเรื่องราวของโจโฉในสามก๊ก แม้ต้องเผชิญหน้ากับความพ่ายแพ้ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ เรียนรู้จากความผิดพลาด พลิกวิกฤตเป็นโอกาส จนสามารถสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด คนฉลาดไม่เคยโยนความผิดให้ผู้อื่น พวกเขารับผิดชอบต่อทุกการกระทำและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น พวกเขารู้ดีว่าการโทษผู้อื่นไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่การยอมรับและแก้ไขต่างหากคือหนทางสู่การพัฒนา การใช้ชีวิตโดยปราศจากการเรียนรู้จากปัญหา คือการเดินวนอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก คุณจะไม่มีวันเติบโต หากคุณไม่เคยสัมผัสกับความเจ็บปวด คุณจะไม่มีวันแข็งแกร่ง หากคุณไม่เคยผ่านการทดสอบ จงจำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณล้มลง คือโอกาสที่จะลุกขึ้นยืนใหม่ ให้สูงกว่าเดิม แกร่งกว่าเดิม และฉลาดกว่าเดิม เพราะฉะนั้นจงอย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา จงมองปัญหาเป็นโอกาสที่จะลับคมดาบในตัวคุณให้เฉียบคมยิ่งขึ้น ถูกแล้วต้องทน จนแล้วต้องเจียม คำกล่าวนี้ไม่ใช่การยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่เป็นการสอนให้รู้จักประมาณตน และอดทนในยามที่ชีวิตเผชิญกับความยากลำบาก คนฉลาดไม่เคยฟุ่มเฟือยในยามที่ตนเองยังไม่มั่นคง ไม่เคยโอ้อวดในยามที่ตนเองยังไม่มีอะไร พวกเขารู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จักใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และที่สำคัญที่สุดคือรู้จักอดทนในช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุด ลองย้อนกลับไปดูเรื่องราวของหลิวปัง ประถมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ฮั่น เขาเริ่มต้นจากสามัญชนผู้ต่ำต้อย ผ่านความทุกข์ยากแสนสาหัส แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยฟุ้งเฟ้อในสิ่งที่ไม่ใช่ของตนเอง รู้จักอดทนรอคอยโอกาส จนสามารถโค่นล้มราชวงศ์ฉิน และสถาปนาราชวงศ์ของตนเองได้สำเร็จ คนฉลาดไม่เคยใช้จ่ายเกินตัว พวกเขารู้จักการวางแผนทางการเงินอย่างรอบคอบ ไม่สร้างหนี้ที่ไม่จำเป็น ไม่หลงไปกับกระแสบริโภคนิยมที่ฉาบฉวย พวกเขาเข้าใจดีว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คืออิสรภาพทางการเงิน ไม่ใช่แค่การมีทรัพย์สินมากมาย แต่คือการมีความสามารถในการควบคุมชีวิตตนเอง คนฉลาดไม่เคยอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง พวกเขามีความถ่อมตน แม้จะประสบความสำเร็จเพียงใดก็ตาม พวกเขาเข้าใจว่าการโอ้อวดไม่ได้ช่วยให้ตนเองดูดีขึ้น แต่กลับสร้างความหมั่นไส้และความไม่น่าเชื่อถือ การเจียมเนื้อเจียมตัวในยามที่ยังไม่มีอะไร คือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับอนาคต คุณจะไม่มีวันสร้างปราสาทที่แข็งแรงได้ หากรากฐานของคุณยังอ่อนแอ จงจำไว้ว่า ความอดทนคือคุณธรรมที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสำเร็จ จงเป็นคนประเภทที่รู้จักอดทนในยามทุกข์ยาก และรู้จักประมาณตนในยามที่ร่ำรวย เพราะนั่นคือหนทางสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน คนฉลาดไม่เคยยึดติดกับความสำเร็จในอดีต พวกเขารู้ดีว่า โลกนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากเรามัวแต่ชื่นชมกับชัยชนะในวันวาน เราก็จะไม่เห็นโอกาสใหม่ๆ ที่กำลังจะมาถึง เปรียบเสมือนเรือที่จอดสนิทอยู่ในท่า ไม่ยอมออกเดินเรือสำรวจน่านน้ำใหม่ๆ สุดท้ายก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โดยเรือลำอื่นที่ออกเดินทางไปก่อน การยึดติดกับความสำเร็จในอดีต เปรียบเสมือนการแบกสัมภาระที่หนักอึ้งไว้บนบ่า มันจะทำให้คุณเคลื่อนไหวได้ช้าลง และมองไม่เห็นหนทางข้างหน้า คนฉลาดเข้าใจว่าความสำเร็จที่แท้จริง คือการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่การหยุดอยู่กับที่ พวกเขามักจะมองหาความท้าทายใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และปรับปรุงตนเองอยู่เสมอ ลองนึกถึงเรื่องราวของขงเบ้ง อัครมหาเสนาบดีแห่งจกก๊ก แม้เขาจะเป็นผู้มีสติปัญญาเป็นเลิศ แต่เขาก็ไม่เคยหยุดที่จะศึกษาตำราพิชัยสงคราม และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป จนได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้หยั่งรู้ฟ้าดิน คนฉลาดไม่เคยคิดว่าตนเองรู้ดีที่สุด พวกเขามักจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น แม้จะเป็นคนที่ด้อยประสบการณ์กว่าก็ตาม พวกเขาเข้าใจว่าการเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้จากทุกแหล่งที่มา และทุกคำวิจารณ์คือโอกาสในการพัฒนาตนเอง การยึดติดกับความสำเร็จในอดีต คือกับดักที่อันตรายที่สุดสำหรับคนที่ไม่ต้องการเติบโต มันจะทำให้คุณติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ และมองไม่เห็นโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จงจำไว้ว่า น้ำนิ่งไม่ไหล น้ำที่ไหลอยู่เสมอเท่านั้นที่จะสะอาดบริสุทธิ์ จงเป็นน้ำที่ไหลอยู่เสมอ อย่าหยุดนิ่ง และอย่าหยุดพัฒนาตนเอง คนฉลาดไม่เคยใช้ชีวิตแบบผัดวันประกันพรุ่งหรือผัดผ่อนเรื่องสำคัญ พวกเขารู้ดีว่าเวลาคือสิ่งมีค่าที่ไม่สามารถเรียกคืนได้ การผัดวันประกันพรุ่งเปรียบเสมือนการปล่อยให้เรือของคุณลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเล โดยไม่ยอมชักใบเรือออกเดินทาง สุดท้ายเรือก็จะถูกกระแสน้ำพัดพาไปอย่างไร้จุดหมาย การผัดวันประกันพรุ่งไม่ใช่แค่การเลื่อนงานออกไป แต่เป็นการเลื่อนโอกาสในชีวิตของคุณออกด้วย คนฉลาดเข้าใจว่าวินัยคือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ พวกเขาสร้างนิสัยที่ดี จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ และลงมือทำในสิ่งที่สำคัญทันที โดยไม่รอให้เกิดความรู้สึกอยากทำ ลองนึกถึงเรื่องราวของนักปราชญ์จีนโบราณหลายท่าน ที่มักจะใช้เวลาในแต่ละวันอย่างคุ้มค่า ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ การเขียนตำรา หรือการฝึกฝนวิชาความรู้ พวกเขาเข้าใจดีว่าทุกนาทีที่ผ่านไปคือโอกาสที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับตนเองและผู้อื่น คนฉลาดไม่เคยรอให้แรงบันดาลใจมาถึงก่อนถึงจะลงมือทำ พวกเขารู้ดีว่าแรงบันดาลใจมักจะมาหลังจากการลงมือทำไปแล้วต่างหาก การเริ่มต้นลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถสร้างแรงขับเคลื่อนอันมหาศาลได้ การผัดวันประกันพรุ่งคือศัตรูตัวฉกาจของความสำเร็จ มันจะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆ ในชีวิตไปมากมาย และทำให้คุณต้องจมปลักอยู่กับความรู้สึกเสียดายในภายหลัง จงจำไว้ว่า โอกาสไม่เคยรอใคร และเวลาไม่เคยหวนคืน จงลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องทำวันนี้ อย่ารอให้ถึงพรุ่งนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจไม่มีอยู่จริงสำหรับคุณ คนฉลาดไม่เคยกลัวที่จะแตกต่าง หรือพยายามเป็นเหมือนคนอื่น พวกเขารู้ดีว่าการเป็นตัวของตัวเองคือจุดแข็งที่สำคัญที่สุด การพยายามเป็นเหมือนคนอื่น เปรียบเสมือนการสวมหน้ากาก มันจะทำให้คุณสูญเสียความเป็นตัวเอง และไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ การเดินตามรอยเท้าของคนอื่นอาจทำให้คุณปลอดภัย แต่ก็ไม่มีทางทำให้คุณโดดเด่น คนฉลาดเข้าใจว่าความโดดเด่นเกิดจากการเป็นตัวของตัวเอง พวกเขากล้าที่จะคิดต่าง กล้าที่จะทำต่าง และกล้าที่จะเดินในเส้นทางของตัวเอง แม้ว่าเส้นทางนั้นจะขรุขระและไม่คุ้นเคยก็ตาม ลองนึกถึงเรื่องราวของขงจือ นักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งจีน แม้ในยุคสมัยของเขาจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย และการแบ่งพรรคแบ่งพวก แต่เขาก็ยังคงยึดมั่นในหลักปรัชญาของตนเอง ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงแนวคิดเพื่อเอาใจใคร จนกระทั่งปรัชญาของเขากลายเป็นรากฐานสำคัญของสังคมจีนมาจนถึงทุกวันนี้ คนฉลาดไม่เคยกังวลกับคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นมากเกินไป พวกเขารับฟังคำวิจารณ์เพื่อนำมาปรับปรุงตนเอง แต่ก็ไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์เหล่านั้นมาบั่นทอนกำลังใจ หรือเปลี่ยนแนวทางของตนเอง การเป็นตัวของตัวเองคือการยอมรับในข้อดีข้อเสียของตนเอง และรักในสิ่งที่ตนเองเป็น การพยายามเป็นเหมือนคนอื่น คือการทรยศต่อตนเอง มันจะทำให้คุณไม่มีความสุข และไม่สามารถค้นพบความหมายที่แท้จริงของชีวิตได้ จงจำไว้ว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นสำเนาของใคร จงเป็นต้นฉบับที่ดีที่สุดในแบบของคุณเอง จงกล้าที่จะแตกต่าง จงกล้าที่จะเป็นตัวของตนเอง เพราะนั่นคือหนทางสู่ความสำเร็จที่ไม่เหมือนใคร คนฉลาดไม่เคยยึดติดกับวัตถุนิยม หรือหลงไหลในความฟุ้งเฟ้อ พวกเขารู้ดีว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีสิ่งของมากมาย แต่เป็นการมีชีวิตที่สมบูรณ์และมีความหมาย การยึดติดกับวัตถุเปรียบเสมือนการสร้างกรงทองล้อมรอบตัวเอง ยิ่งคุณมีมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งรู้สึกไม่พอใจมากขึ้นเท่านั้น เพราะความต้องการของมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด คนฉลาดเข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณ พวกเขามุ่งเน้นการพัฒนาตนเอง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ไม่ใช่แค่การสะสมทรัพย์สินเงินทอง ลองนึกถึงเรื่องราวของเศรษฐีจีนโบราณหลายท่าน ที่แม้จะมีทรัพย์สินมากมาย แต่พวกเขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ฟุ่มเฟือย และมักจะบริจาคทรัพย์สินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ พวกเขาเข้าใจดีว่าการแบ่งปันคือหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง คนฉลาดไม่เคยเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น พวกเขารู้ดีว่าแต่ละคนมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น มีแต่จะนำไปสู่ความรู้สึกอิจฉาและไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี การยึดติดกับวัตถุนิยม คือการหลงทางในโลกที่เต็มไปด้วยภาพลวงตา มันจะทำให้คุณมองไม่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต และทำให้คุณต้องวิ่งตามความสุขที่ไม่เคยมีอยู่จริง จงจำไว้ว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไร แต่อยู่ที่ว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีแค่ไหน จงใช้ชีวิตอย่างพอเพียง จงให้คุณค่ากับสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุ และจงค้นหาความสุขที่แท้จริงจากภายในตัวคุณเอง คนฉลาดไม่เคยปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง หรือยึดติดกับความสะดวกสบายเดิมๆ พวกเขารู้ดีว่า โลกนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง หากเราไม่ปรับตัว เราก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง การปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง เปรียบเสมือนการพายเรือทวนกระแสน้ำ ยิ่งพายมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเหนื่อยล้าและไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ คนฉลาดเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงคือโอกาส พวกเขามองว่าทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตนเอง และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าเดิม ลองนึกถึงเรื่องราวของมหาเศรษฐีจีนหลายท่านที่เริ่มต้นจากความยากลำบาก แต่พวกเขาก็ไม่เคยกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองและธุรกิจ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จนสามารถสร้างอาณาจักรธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ในที่สุด คนฉลาดไม่เคยกลัวความล้มเหลว พวกเขารู้ดีว่าความล้มเหลวคือส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ การลองผิดลองถูกคือหนทางสู่ความสำเร็จ การปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงคือการปิดกั้นตนเองจากโลกภายนอก มันจะทำให้คุณติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ และไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเองได้ จงจำไว้ว่าไม่มีอะไรถาวรในโลกนี้ ยกเว้นการเปลี่ยนแปลง จงเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง จงกล้าที่จะออกจาก comfort zone ของคุณ และจงมองว่าทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสที่จะเติบโต คนฉลาดไม่เคยตำหนิผู้อื่น หรือโทษสถานการณ์เมื่อเกิดปัญหาขึ้น พวกเขารู้ดีว่าการตำหนิผู้อื่นไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา แต่การบิดเบือนความจริงและสร้างความแตกแยก การโทษสถานการณ์เปรียบเสมือนการซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ไม่ยอมรับความจริง และไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา คนฉลาดเข้าใจว่าการรับผิดชอบคือกุญแจสำคัญในการแก้ปัญหา พวกเขายอมรับความผิดพลาดของตนเอง และหาวิธีแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่แค่การโยนความผิดให้ผู้อื่น ลองนึกถึงเรื่องราวของจักรพรรดิถังไท่จง ผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ถัง เขามักจะเปิดใจรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์จากขุนนาง และยอมรับความผิดพลาดของตนเอง เพื่อนำมาปรับปรุงการบริหารบ้านเมืองให้ดียิ่งขึ้น คนฉลาดไม่เคยคิดลบ หรือมองโลกในแง่ร้าย พวกเขามักจะมองหาข้อดีในทุกสถานการณ์ และเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส การตำหนิผู้อื่นและการโทษสถานการณ์ คือการสร้างวงจรแห่งความล้มเหลว มันจะทำให้คุณจมปลักอยู่กับปัญหา และไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ จงจำไว้ว่า ปัญหาไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราเจอ แต่อยู่ที่วิธีที่เรามองปัญหา จงเป็นคนประเภทที่มองหาทางออก ไม่ใช่คนประเภทที่จมปลักอยู่กับปัญหา และจงรับผิดชอบต่อทุกการกระทำของคุณเอง คนฉลาดไม่เคยหยุดเรียนรู้ หรือคิดว่าตนเองรู้ทุกอย่างแล้ว พวกเขารู้ดีว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด การหยุดเรียนรู้เปรียบเสมือนการปิดประตูแห่งโอกาส มันจะทำให้คุณล้าหลัง และไม่สามารถก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้ คนฉลาดเข้าใจว่าการเรียนรู้คือการลงทุนที่ดีที่สุดในชีวิต พวกเขามักจะแสวงหาความรู้ใหม่ๆ อ่านหนังสือ เข้าร่วมสัมมนา และเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นอยู่เสมอ ลองนึกถึงเรื่องราวของนักปราชญ์จีนโบราณหลายท่าน ที่ใช้เวลาทั้งชีวิตในการศึกษาค้นคว้า และถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่น พวกเขาเข้าใจดีว่า ความรู้คือพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกได้ คนฉลาดไม่เคยกลัวที่จะถาม พวกเขารู้ดีว่าการถามคือหนทางสู่การเรียนรู้ และการยอมรับว่าตนเองไม่รู้คือจุดเริ่มต้นของความรู้ที่แท้จริง การหยุดเรียนรู้คือการยอมจำนนต่อความไม่รู้ มันจะทำให้คุณติดอยู่ในกรอบความคิดเดิมๆ และไม่สามารถพัฒนาตนเองได้ จงจำไว้ว่า ความรู้คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด จงเป็นผู้ใฝ่รู้ จงอย่าหยุดเรียนรู้ และจงนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของคุณและผู้อื่น คนฉลาดไม่เคยละทิ้งเป้าหมายหรือยอมแพ้ต่ออุปสรรค พวกเขารู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ต้องอาศัยความพยายาม ความอดทน และความมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง การละทิ้งเป้าหมายเปรียบเสมือนการเดินเรือที่ไม่มีจุดหมาย สุดท้ายก็จะลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลอย่างไร้ทิศทาง คนฉลาดเข้าใจว่าความมุ่งมั่นคือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุด พวกเขาตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน วางแผนอย่างรอบคอบ และลงมือทำอย่างไม่ย่อท้อ แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมายก็ตาม ลองนึกถึงเรื่องราวของนักประดิษฐ์จีนหลายท่าน ที่ต้องเผชิญหน้ากับความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่า แต่พวกเขาก็ไม่เคยละทิ้งความฝัน จนสามารถสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ในที่สุด คนฉลาดไม่เคยมองหาทางลัด พวกเขารู้ดีว่าไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยง่าย การเดินตามทางลัดมักจะนำไปสู่ความผิดหวังและความล้มเหลว การละทิ้งเป้าหมายคือการยอมแพ้ต่อตนเอง มันจะทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะค้นพบศักยภาพที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ จงจำไว้ว่า ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย แต่อยู่ที่การเดินทาง จงมุ่งมั่นกับเป้าหมายของคุณ จงอย่าหยุดพยายาม และจงเชื่อมั่นในตนเองว่าคุณสามารถทำได้ คนฉลาดไม่เคยตัดขาดจากผู้คน หรือพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเอง พวกเขารู้ดีว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้จากการทำงานร่วมกัน และการมีเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี การตัดขาดจากผู้คนเปรียบเสมือนการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบนเกาะร้าง คุณอาจจะรู้สึกอิสระ แต่คุณก็จะโดดเดี่ยว และไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ได้ คนฉลาดเข้าใจว่าการสร้างเครือข่ายคือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด พวกเขาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้อง หรือแม้กระทั่งคู่แข่งทางการค้า พวกเขารู้ดีว่าความสัมพันธ์เหล่านี้คือแหล่งข้อมูล โอกาส และแรงสนับสนุนที่สำคัญ ลองนึกถึงเรื่องราวของกษัตริย์ในยุคสามก๊ก หลายพระองค์ที่ต้องพึ่งพาสติปัญญา และความสามารถของเหล่าขุนนางและที่ปรึกษา เพื่อสร้างและรักษาอาณาจักรของตนเองไว้ คนฉลาดไม่เคยกลัวที่จะขอความช่วยเหลือ พวกเขารู้ดีว่าไม่มีใครสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง การขอความช่วยเหลือคือการแสดงออกถึงความฉลาดและความถ่อมตน การตัดขาดจากผู้คนคือการปิดกั้นตนเองจากโอกาสและความช่วยเหลือ มันจะทำให้คุณต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเพียงลำพัง และไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างเต็มศักยภาพ จงจำไว้ว่าไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคนเดียว จงสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ที่ดี จงช่วยเหลือผู้อื่น และจงเปิดใจรับความช่วยเหลือจากผู้อื่น เพราะนั่นคือหนทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน